สวัสดีครับพบพ้อกับบ้านสวนเกษตรพอเพียง channel นะครับพบพ้อกันดีๆมื้อนี้ นะครับบ้านสวนเกษตรจะได้มาแนะนำนะครับต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งมีชื่อว่าต้นเศรษฐีวิลสันนะครับ ต้นเศรษฐีวิลสันนี่ก็ฟังแต่ชื่อนะครับเนาะก็เป็นไม้มงคลแล้วนะครับเศรษฐีนะครับบวกกับวิลสันนะครับก็คือผู้ที่กำลังจะเป็นเศรษฐีในอนาคตอันเร็วๆนี้นะครับเนาะ ครับเดี๋ยวมาฮู้จักกับต้นเศรษฐีวิลสันครับต้นเศรษฐีวิลสันเป็นไม้ประดับ นะครับที่มีลำต้น สูงนะครับประมาณ 2-3 เมตรเลยแหละครับนี่คือความสูงของต้นเศรษฐีวิลสันนะครับเนาะเป็นพืชที่มีใบ ใหญ่กว้างนะครับเป็นพืชที่ดูดความร้อนได้ดีแล้วก็เป็นพืชที่ เลี้ยงดูง่ายนะครับให้ปุ๋ยให้น้ำ ไม่ต้องให้เยอะนะครับแล้วก็ ต้นเศรษฐีวิลสันนี่ นะครับก็จะให้ความร่มรื่นได้ดีนะครับ เป็นพืชที่ไม่ชอบแสงแดดนะครับชอบอยู่ในที่ร่มนะครับผู้ที่ปลูกในที่ร่มนะจะได้รับต้นที่ใหญ่นะครับอวบแล้วก็ใบสวยงามนะครับ ลักษณะของลำต้นเศรษฐีวิลสันนะครับเนาะก็จะเป็นลำต้นลักษณะเป็นปล้องนะครับเป็นปล้อง บริเวณปล้องแต่ละปล้องก็อาจจะมีตานะครับเป็นตาที่ถ้าเราเอาไปขยายพันธุ์ก็จะเกิดหน่อบริเวณนี้นะครับเนาะ นี่ครับคือเป็นตาแล้วก็ด้านล่างนะครับก็สามารถที่จะออกรากได้ตลอดเมื่อได้รับความชื้นหรือได้รับน้ำตรงนี้ก็จะเป็นรากของเขาสามารถที่จะเกิดรากได้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เห็นเขาขยายพันธุ์โดยการใส่ ถุงพลาสติกใส่กับ ผุยมะพร้าวกับดินนะครับมาผูกไว้บริเวณอย่างนี้เพื่อเกิดรากนะครับก็สามารถที่จะเกิดรากได้ในแต่ละส่วนนะครับถือว่าเป็นการขยายพันธุ์นะครับเนาะ ครับต้นเศรษฐีวิลสันนั่นนะครับก็เป็นพืชที่สามารถ แตกกอได้2 ถึง 3 กอหรือว่า 2 ถึง 3 ต้นนะครับการปลูกก็ปลูกจากกระถางเล็ก นะครับแล้วก็ขยายเป็นกระถางใหญ่ นะครับก็จะเพิ่มความสวยงาม นะครับนี่คือต้นเศรษฐีวิลสันนะครับ ต้นเศรษฐีวิลสันนั้นถ้าถูกเมื่อใบถูกแสงแดดนานๆจะเป็นใบสีเหลืองและไหม้นะครับอย่างนี้ครับก็คือใบสีเหลืองแล้วก็มีรอยไหม้ของแสงแดดนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะบ่ชอบ บ่ชอบแสงแดดนะครับผู้ที่ปลูกต้นเศรษฐีวิลสันนะครับก็นิยมปลูกไว้หน้าบ้านหรือหลังบ้านหรือว่าในอาคารเรือนนะครับเพราะเขาจะดูดซับความร้อนได้ดีนะครับ ที่สำคัญนะครับผู้ที่ปลูกต้นเศรษฐีวิลสันแล้วนะครับก็จะ มีความเชื่อว่า นะครับจะได้รับโชคลาภนะครับโดยเฉพาะ ในเดือนเมษาและเดือนพฤษภานะครับจะเป็นห่วงที่เขาออกดอกในช่วงนี้นักเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าผู้ที่ เป็นเจ้าของต้นเศรษฐีวิลสันนะครับเนาะก็จะ ถือว่าจะเริ่มมีโชคแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการเสี่ยงโชคแล้วก็ จากต้นเศรษฐีวิลสันนะครับ ก็ ผู้ที่ปลูกแล้วนะครับ ก็เชื่อว่าจะเป็นผู้ที่ นำโชคลาภนำทรัพย์สินเงินทองเข้าสู่บ้าน แล้วก็นำชื่อเสียง นะครับนำ สิริมงคลเข้ามาสู่บ้านนะครับเนาะต้นเศรษฐีวิลสันก็ราคาไม่แพงมากนะครับ ซื้อมาแล้วก็สามารถขยายพันธุ์ได้เอง นะครับ สามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยการแตกหนอ แล้วก็การตัดปักชำนะครับ ซึ่งในคลิปต่อไปผมจะนำการ ตัดชำการขยายพันธุ์ของต้นเศรษฐีวิลสันมาฝากมาต้อนพี่น้อง นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับครับมื้อนี้บ้านสวนเกษตรพอเพียงก็ได้นำเคล็ดลับความรู้ดีๆนะครับเรื่อง ดีๆมาฝากมาต้อนนะครับ แนะนำต้นเศรษฐีวิลสัน นะครับเนาะหากชอบใจอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม นะครับมื้อนี้บ้านสวนเกษตรพอเพียง ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาชมคลิปในมื้อนี้ และก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตาม มื้อนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ